สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำคลิปดวงคาดการณ์ปีนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เรามาดูสถานการณ์คาดการณ์แนวโน้มนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ว่าจะเป็นสถานการณ์รอบๆตัว สถานการณ์การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไร โดยเฉพาะช่วงนี้เราจะมาดูนักษัตรปีจอ ปีจอหรือปีหมานี่แหละนะ จะเป็นยักษ์ผู้หญิง จะเป็นธาตุดินนะคะ การทำนาย สิบสอง นักษัตรเราจะใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ แนวโน้มคาดการณ์ปีนะ ส่วนการทำนายเป็นรายเดือนเราก็จะทำทำนายให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่โอกาสนะคะที่จะทำนายนะ ส่วนใครอยากทราบเกี่ยวกับ สิบสอง ราศีราหูย้ายไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะ ทำให้เหมือนกันนะคะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของนักษัตรปีจอคาดการณ์แนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เจ้าชะตานะบอกนะ ต้องมีความมั่นใจหน่อยนะคะในปีหน้าเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ต้องตัดสินใจนะ มันเป็นปัญหาในลักษณะความอึดอัดใจ จะเลือกเส้นทางไหนดี จะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวานะคะ ถ้าคุณหาทางออกไม่ได้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดี โดยเฉพาะชาวปีจอเนี่ย ปีหน้านะมีดวงอุปถัมภ์ ดวงอุปถัมภ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลืออยู่นะคะถึงแม้บางท่านอาจจะมีเรื่องอึดอัดอยู่บ้างในลักษณะของการทำงานผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรืออะไรเนี่ย หรือบริวารก็ตามนะคะ แต่คุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้นะในปีหน้าเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความรักนี่โอ้โหนะหนักหน่วงเหมือนกันในปีหน้าตัดสินใจดีๆ บางท่านมีโอกาสออกถือศีลออกบวชนะปีหน้านะคะคนโสดมีโอกาสพบรักใหม่นะนะคะมีโอกาสนะคนที่คบกันเนี่ยระมัดระวังดีๆการมีบุตรขึ้นมานะเดี๋ยวเรามาดูนะมาดูครึ่งปีแรกครึ่งปีแรกถือว่าแนวโน้มสถานการณ์การงานนะดีโชคลาภก็มีนะช่วงต้นต้นปี บางท่านอาจจะถ้ามองเรื่องของงานก่อนก็แล้วกันบางทีการทำนายกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะบางทีมองเห็นตำแหน่งหรือมองเห็นอะไรเป็นไพ่ที่บ่งบอกเราก็พูดนะมันก็เลยเป็นการข้ามไปข้ามมาอยู่นะอันนั้นเป็นอันอันเข้าใจนะคะ ในช่วงต้นต้นปีแรกเนี่ยคุณอาจจะมีโชคหรือใครหางานได้งานหรือการลงทุนกิจการใหม่ๆมีโอกาสดีนะคะแต่แต่งานที่ทำประจำอยู่แล้วเนี่ยหรือคนที่จะลาออกจากงานนะคุณมีแนวโน้มเลือกเส้นทางนะออกก็ออกบางท่านถึงขั้นออกนะหรือให้ออกหรือเลิกจ้างแล้วมาระวังในเดือน กุมภามีนาเนี่ยโดนกดดันในเรื่องแบบเนี้ยแต่คุณมีโอกาสหางานใหม่ได้นะ การลงทุนกิจการใหม่ๆก็ตามมีโอกาสดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนหรือบุญเก่าคุณยังหนุนนำอยู่นะคะเรื่องหน้าที่การงานรวมทั้งโชคด้วยครึ่งปีแรกก็มีโอกาสมีโชคอยู่นะ โชคทางด้านการงานก็มีโอกาสหางานได้โดยเฉพาะคนที่ใช้ งานเกี่ยวกับคำพูดมีวาทศิลป์มีเขาเรียกงานที่ใช้ ความคิด การมองของคนอื่นนะมองคุณเป็นคนที่คนเก่งนะ คุณไปไหน ก็สามารถหางานได้สบายๆ นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แต่ว่าในบางท่านอาจจะอะไรอาวรณ์งานเก่าๆงานเดิมๆเนี่ยไม่รู้จะตัดสินใจยังไงอยากออกจะอยู่หรือจะไปอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆคุณมีโอกาสได้ออกแน่นอนคุณอยากตัดสินใจออกก็ออกเพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่ามันระแวงกันน่ะแล้วก็ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยหรือคุณอาจจะโดนกดดันในลักษณะของงาน นะคะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันคุณหางานใหม่ นะคุณมีโอกาสได้ นะถึงมันอยู่ไปมันก็ไม่รู้รู้สึกไม่สบายใจคุณก็ไม่ต้องอยู่ ไปหาใหม่คุณมีโอกาสดีนะมีโอกาสในเรื่องของงาน นะสมัครงานหางานนะมีโอกาสได้แล้วก็การลงทุนใหม่ดี นะ โดยเฉพาะเจ้าที่ที่คุณลงทุนเนี่ยถ้าใครมีแหล่งทำมาหากินประกอบอาชีพในสถานที่ของตัวเองเนี่ย ดีมากเลยเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากไหว้เจ้าที่นะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยโดยเฉพาะคนที่ไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะถูกโฉลกกันนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรือไหว้ ก็ดีนะจะจะดีมากๆเลยการงานจะรุ่งเลยในเรื่องของการลงทุนกิจการการค้า นะคะ นะหางานใหม่มีโอกาสดีโดยเฉพาะครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตามแต่อาจจะมีเรื่องกังวลอยู่บ้างนะ ในลักษณะของเอ่องานที่เข้าไปทำหรือมันอึมครึมบางสิ่งบางอย่างมันปกปิดนี่แหละเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย นะคะ มีโอกาสได้ไปศึกษาหรือว่า เอ่อเพิ่มเติมวิชาชีพที่จะไปทำธุรกิจหรือกิจการรวมทั้งศึกษางานใหม่ๆที่คุณได้เข้าไปทำนะคุณต้องอดทนนะแล้วคุณจะผ่านไปด้วยดีนะคะเรื่องหน้าที่การงาน นะคุณเป็นคนที่พูดเก่งมีเสน่ห์แล้วก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะชาว ชาวจอเนี่ยนะ อย่าไปอะไรมากมายบางท่านเนี่ยออกบวชถือศีลต้นต้นปีเลยแหละนะประมาณกุมภาบางท่านหนึ่งไม่ออกจากงานก็ต้องบวชหรือบางท่านอาจจะบวชถือศีลอยู่ก็ได้นะคะในช่วงนั้นน่ะมีโอกาสแน่นอนในช่วงครึ่งครึ่งปีแรกนะ หรือมีโอกาสที่จะจัดการกับชีวิตของตัวเองที่จะเลือกเส้นทางไหน นะคะ อืม นะ ครึ่งปีหลังนี่ค่อนข้างจะมีเรื่องราวเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ามีเรื่องราวที่ ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่บ้างเพราะฉะนั้นไปทำบุญนะคะทานศีลภาวนา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนกุศลให้กับ เอ่อ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยจะได้มีความสุขทำไปเถอะนะคะทำให้กับตัวเองทำแล้วเราสบายใจเราทำพอรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันมีเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่นะโดยเฉพาะเรื่องความรักนี่บอกได้เลยโอ้โห การเงินนะถือว่าการเงินก็ถือว่าเอ่ออาจจะพอหมุนไปได้นะโดยเฉพาะเงินที่มาจากการทำงานนี่แหละ โชคลาภก็มีบ้างนะ ก็มีบ้างนะแต่ก็ เอ่อแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเรามีมันมีอะไรที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่มันทำมันทำให้เรายังกังวลอยู่ นะอย่างน้อยมันก็มีหมุนน่ะมันมีหมุนไปได้ดีอยู่ อย่างน้อยก็มีงานทำมีงานก็มีเงินน่ะ การลงทุนก็โอกาสดีก็มีเงินเข้าเหมือนกัน นะคะ นี้มองความรักนี่หนักหน่อยนะบอกได้เลยนะอาจจะใช้ขอให้มีสตินะในเรื่องความรักนะบางท่านถึงขั้นลงไม้ลงมือนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะต้องเพราะนั้นต้องมีสตินะถ้า มีเรื่องราวอะไรเนี่ยรีบปลีกตัวออกมาก่อนหรือขอขอให้ตั้งสติดีๆบางท่านถึงขั้นเลิกจบนะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ นะ เริ่มต้นกับความรักใหม่ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสพบรักใหม่ อ่าแล้วปัญหารักสามเศร้ามันจะเกิดชัดเจนในเรื่องช่วงครึ่งปีหลังนี่แหละใครมีปัญหาเรื่องความรักถึงขั้นเลือกนะว่าจะจะเดินทางไปทางไหนจะไปกับใครจะไปกับคน จะไปกับคนนี้หรือจะไปกับคนนี้ตัดสินใจดีๆนะคะหรือไม่ไปกับใครเลยเนี่ย นะคะคุณก็ต้องดูดีๆบางท่านเนี่ยหาทางออกไม่ได้ออกบวชดีกว่า นะออกปฏิบัติธรรมถือศีล บางทีมีมันมันมีเรื่องราวทำให้คุณต้อง นะต้องเลือกละบางท่านมีบุตรขึ้นมาโดยที่ยังไม่ตั้งใจนี่แหละระมัดระวังให้ดี นะคะอย่างน้อยนะคุณก็ยังมีดวงอุปถัมภ์บางท่านอาจจะ มีปัญหา กันเนี่ยถึงขั้นหนักเนี่ย บางท่านถือว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยนี่แหละทำให้มีความรู้สึกความคิดความอ่านมันแตกต่างกัน อ่ามันปรับตัวกันเข้ากันยากแต่ถ้ายังรักกันอยู่คุณต้องพยายามปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่นะคะในเรื่องของความรักแต่ถือว่ามันหนักนะในปีหน้าเรื่องความรักเนี่ยถึงแม้จะซื่อตรงซื่อสัตย์คนรักรักแค่ไหนหรือคุณรักรักคนรักแค่ไหน มันก็จะเกิดปัญหาแน่นอนรักสามเศร้าเพราะนั้นทำบุญสกัดมันไว้ซะ นะคะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปนะ สิ่งหนักๆมันจะได้เบาบางลงนะคะในเรื่องของความรัก เลือกเส้นทางแน่นอนนะมีทางเลือกแน่นอน นะ ส่วนการทำนายความรักเจาะต่างหากเดี๋ยวทำให้ก็ทำให้อยู่แต่ในรูปแบบของสิบสองราศี นะคะ นี่ระมัดระวังมากที่สุดก็คือ มีบุตรขึ้นมาเนี่ยเนี่ย แต่ความรักมันระหองระแหงนี่แหละ นะคิดให้ดีๆนะ นะก่อนที่จะ ตัดสินใจอยู่กับใครสักสักคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะศึกษากันไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งปล่อยให้มันมี นะคะเรื่องบุตรนี่ นะมันห้ามไม่ได้ถ้ามีแล้วก็ต้องรักษาเขาไว้นะในปีหน้าเนี่ย นะ คนโสดนะดีหน่อยเพราะมีโอกาสพบรักนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพบ้างสุขภาพเนี่ย สุขภาพอาจจะเกี่ยวกับท้องไส้หรือแผลในช่องท้องเนี่ย บางท่านเกิดจากการคลอดบุตรหรือว่ามีเป็นเกี่ยวกับอวัยวะภายในหรือโรคเรื้อรังระมัดระวังให้ดี คนที่เป็นอยู่แล้วอาจจะทรงๆนะไม่ทรุดนะถือว่าแข็งแรงอยู่ แต่อย่าให้มันเป็นนะคนที่คนที่ยังไม่เป็นก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะคะ สำหรับสุขภาพนะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีจอในดวงคาดการณ์อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าซีเรียสนะ สิ่งที่ทำได้อย่างที่บอกทานศีลภาวนาแผ่เมตตาทำอะไรก็ตามให้ตัวเองมีความสุขนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะอยู่นะสำหรับชาวปีจอเนี่ยสรุปให้นิดนึงนะ เจ้าชะตาเนี่ยยังยังมีเส้นทางที่ต้องเลือกนะในปีหน้าจะตัดสินใจยังไงดี จะไปหางานใหม่หรือจะอยู่ที่เดิมที่เดิมก็ยังอึดอัดเพราะนั้นเดินเส้นทางใหม่คุณจะเจอสิ่งดีๆคนตกงานก็จะได้งานอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความเมตตาบุญเก่ายังหนุนนำอยู่นะ ใครลงทุนใหม่มีโอกาสดีในช่วงต้นต้นปี นะ แล้วก็ หางานใหม่มีโอกาสได้โชคลาภก็พอมีบ้างนะคะ นะเรื่องเงินเงินทองทองบริวารก็ต้องระมัดระวังหน่อยสร้างปัญหาอยู่ไม่น้อยนะ อ่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะพูดแต่สิ่งดีๆก็แล้วกัน นะช่วยไม่ได้ก็คือปฏิเสธ นะคะ ส่วนความรักระมัดระวังมีโอกาสเลือกเส้นทางอย่างที่บอกมีโอกาสจบเลิกหรือใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นขอให้มีสตินะคนโสดมีโอกาสพบคู่นะคะ นะแล้วก็มีโอกาสมีบุตรขึ้นมาได้นะในปีหน้านี่ชาวปีจอนะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะการมองคนอื่นคนอื่นมองเป็นคนที่เก่ง ไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาเพราะการทำงานเก่งของชาวปีจอ นะคะเพราะนั้น นะคะ คิดตัดสินใจให้ดีๆนะการตัดสินใจนะในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนี่แหละมันจะหนักในเรื่องของความรักนะคะ งานก็ ถึงแม้จะออกก็ไปหางานใหม่ก็มีโอกาสได้บางท่านอาจมีโอกาสถือศีลออกบวชนะในต้นต้นปีนะ นะหรือการตัดสินใจ นะที่จะจบบางสิ่งบางอย่างออก ไปทำที่อื่นอะไรประมาณนี้ นะความรักก็มีโอกาสจบอย่างที่ว่าล่ะและมีโอกาสเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะนักษัตรปีจอดวงคาดการณ์ปีนะอย่าซีเรียสนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ